มันก็ไล่บี้พี่มาเต็มๆอ่ะไล่บี้พี่เต็มๆแต่โดยกระแสแล้วพี่จะไปกินเพราะพี่โตเป็นหนุ่ม
เออเออเออ ค่ะ
อ่
พี่
อืม
าใช่
พี่พร้อมที่จะระบายเซลล์อะไรทุกตัวออกคือ action ทุกอย่างดีกว่า
อ่าอ่า
เออเออ
คือน้องนี่ดิบๆน้องนี่จะก้าวขาก็ยังไม่ถูก
เออเออ
อ่าอ่า
ใช่ใช่
คือหน้าก็ยังไม่รู้จะพูดอะไร
อ่
ถูก
ส่วนส่วนพี่เนี่ยแอปเปิลหมดแล้วเออ
า อ่าไปได้หมดไหลไป
หมด
เออ
จำได้ว่าย้อนกลับไปในตอนแรกเจอนี่คือไม่
เออ
โอ้โห
พูดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่พูด
ครับ
เป็นคนที่จะ
ไม่รู้จะพูดอะไร
คือเรียกว่าดอกพิกุลจะโลจะปาก
เนาะ
เออ
พยายามบอกไอ้เจ้าสามคนว่าสอนน้องพูดนิด
เออ
เออเออ
นึงนะลูก
บิวน้องหน่อยเออ
ดูน้องหน่อยนี่ก็ไม่พูดเหมือนจะคอยเอาแงะอะไรออกจากปาก
เออ ถ้าไปถ้าไปเจอนักข่าวสี่คนเนี่ยพี่จะขโมยซีนหมด
ได
ถูก
จนบางครั้งจะบอกว่ามึงเปิดโอกาสให้น้องได้คุยบ้างไหมคือน้องก็พี่พูดแทนหมดแล้ว
้ อ่า
ใช่ใช่
พี่ก็บอกว่าน้องภูผาน้องภูผาน้องภูผาก็พยักหน้า
เออเออ
ครับ
พยายามได้เดียวครับอย่าง
ครับครับ
อ่า
เดียว
แล้วแล้วแบบเวลา
อย่างเดียว
เออ
สี่คนเนี้ยผมจะอยู่คนสุดท้ายพี่ปึ๊บปึ๊บพอพวกผมผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
พี่พูดหมดแล้ว พี่พูด
ใช่
ยิ่ง
หมด
ใช่
ยิ่งยากนะยิ่ง
แล้ว
ใช่โดยเฉพาะโดยเฉพาะ
ยากเออ
คือ
เจ้าเต้นะ
เออโอ
เออเออ
พูดเองร้วมหมดทุกอย่าง
ย
ใช่
เก่งเก่ง
คือคือการที่เราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราก็จะบอกว่าหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามคืออะไร
อืม
อืม
น้องอาจจะเป็นหมัดท้าย
อืมฮึ
จะเป็นหยดท้ายคือถ้าสี่คนใครมาคนนั้นก็แน่นอนอยู่แล้วถูกไหม
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
แล้วก็ไหลตามตามตามความรู้สึกแต่โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
อืม
บริษัทเพลินเพลง
อืม
เออใช่
อ่ะ
เออ
ถูกปิดตัวโดยโดยทุกเหตุผล
ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องยอมรับ
ค่ะ
อืมฮึ
พอปิดตัวปั๊บทุกอย่างต้องสลายแต่คนที่เป็นครูเนี่ยครูจะเซ็นสัญญาสองคน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เซ็นกับมือครูเองคืออาร์มดิชาสวรรค์คือเราต้องไปคุยกับครอบครัวแล้วเซ็นมาโดยฐานะเรา
อ๋อ
ค่ะ
ภูผาวันเฉลิมเราไปคุยครอบครัวแล้ว
อืม
อืม
เซ็นกับภูผา
อืม
อ๋อ
ฉะนั้นเราต้องเป็นคนรับผิดชอบเต็มๆอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่
อืม
อืม
บริษัทจะล้มไปแล้วบริษัทจะหยุดไปแล้วแต่เราต้องประคองกอดต่อไป
ค่ะ ค่ะ
คือเหมือนกับเป็นลูกคนหนึ่งเลย
อ่าส่วนส่วนพี่สองคนน่ะ
อืม
อืม
คือ ดิว เค พี เอ็น เขาก็ตัวรอดได้คือ
ครับ
ใช่
โตเต้ก็โตและ
อืม
โต
สัญญาของเต้ก็กำลังจะหมดเราก็ต้องปล่อยน้องคนโตเพื่อเขายืนได้แล้ว
ใช่ อืม
อืม
ก็เดินออกไปเรา
ค่ะ
อืม
ก็ประคองน้องที่ตัวเล็กๆที่กำลังเรียนปีหนึ่งอย่างเงี้ย
โอ้โหอืม
ค่ะ
มหกอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
เราต้องประคองกอดกลุ่มนี้เพราะว่า
เออเออ
ความรู้สึกด้วย
อืมอืมอืม
เราต้อง และความมั่นใจของเราด้วย
อืม
ค่ะ
เราเลือกมาเนี่ย
อุตส่าห์บินไปถึงอุดรนะ
สายตาอย่างเราแล้วมืออย่างเรา
อ่า
เออเออเออ
อุตส่าห์เรียกมาแล้วใช่ไหม
เออ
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 เราจะไม่มีคำว่าผิดไม่มี
ค่ะ
อ่า
คำว่าไม่ใช่
อ่า
มันต้องใช่
ถึงมันไม่ใช่เราก็ต้องทำให้มันใช่
ก็ทำให้มันใช่เออ
เออเออ
นึกออกไหม เออมั่นใจยังไงไม่รู้นะ
เออ
เอออ่ะกับค่ายไทยแดนซ์ของครูใช่ไหมครับเป็นไงบ้างค่ายนี้
เออ จ้ะ
เป็นเป็นค่ายนักเต้นก่อนเป็นบริษัทเต้นทำเรื่องเต้นเรื่องโชว์เรื่องเรื่องคอนเสิร์ตซึ่งเราก็มีลูกค้าเราเยอะมาก
อ่า ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
เราก็เลยว่าจับน้องมาวางไว้ตรงนี้ก่อน
ค่ะ
อ่ะ
นะฮะแต่โอกาสต่อไปมันอาจจะเป็นที่อื่นต่อไปก็ได้อันนี้มีคนจีบเยอะ
เออเออ อ
อืมอืม
มีคนจีบเยอะอาร์มก็มีคนจีบเยอะ
ืม ค่ะ
คือ การจีบน่ะเขาก็พูดถึงเงินตราด้วยว่าโอเคถ้าเอาเข้าไปไว้ที่นู่นที่นี่
อ่า
ค่ะ
อืม
คือคนจีบเยอะแต่ครั้นี้เราว่าเอ๊ะเมื่อเราสร้างมาทำไมเราไม่
เราไม่ทำเอง
ไม่ทำเองล่ะ
เออ
เออ
จะปล่อยให้คนอื่นกินทำไม
หนึ่ง ใช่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 
ใช่เออเออเออ
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้แล้วมันไม่กินเอง
<laughs> แล้วกินยังครับกินยังครับ
เออ
เออเออเอาสิเอา
นะ อันนี้ความรู้สึกของเล็กๆน้อยๆที่เจอกับน้องนะ
เออ
ค่ะ
ครับ
อืมนั่นก็คือเป็นที่มาที่ไป
ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ภูผาวันเฉลิม
ครับ
นี
ของเรานี่เอง่ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ถามถึงเพลง
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันเห็นบอกว่านี่เป็นคนแรกที่เปิดซิงครูเออเออเอาสิ
เอ้ย เปิดซิงครูครูอายุไม่ใช่น้อยๆครูมาเปิด
เออ
เฮ้ยมัน virgin นะเว้ย
ซิงจริง อ่ะจริงเหรอ
บางเรื่องมันก็ virgin
เออ
บางเรื่องยังนี่ยัง virgin อยู่เลยแต่นี่ไม่เหมือนละนี่หมดละนี่หมดละนี่หมด
อ้าว เอาละหมดแล้วเหรอครับ
เอออีนั่นมันจิ้นเกินไปแล้ว
ละหมดละ เอออันนั้น virgin อยู่นะ
เอ
virgin เธอก็โหยหาเธอก็หาคน
อ
เออ
เปิดซิงเธอเหมือนกัน
เออเออเออเดี๋ยวรอมาดูช่วงหน้าแล้วกันว่า
ใช่ไหม
เออเออเอาสิ
เนี่ยเนี่ยเปิด
ใครเปิดใคร
ใครเปิดใครเดี๋ยวช่วงหน้ามารู้กันคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ใครเปิดใคร ครับ ครับ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ยกเครื่องตราสัญลักษณ์สคบ อำพลประกาศดีเดย์เมษานี้ เป้าขยายตัวประกันส่อเขาวืด เหตุการเมืองส่อเล่นเกมยืดเยื้อ การเมืองระอุฉุดขายตรงสุด เราผู้ประกอบการแนะธุรกิจรอดได้ต้องปรับตัว สภาวิชาชีพขายตรงยังไม่ตาย อำพลยันเห็นชอบพร้อมสั่งรุย ตลาดแอร์คึกหนักรับหน้าร้อน ส่งตัวเอกลงสมรภูมิรบระบบจัดเต็ม ศูนย์พยากรณ์ชี้ธุรกิจสุขภาพความงามรุ่ง พร้อมแนะทุกภาคส่วนชูจุดเด่นเน้นขายความต่าง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะสวยเลือกได้ค่ะเลือก บี วัน
อยากสุขภาพดีสวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง บี วัน นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ บี วัน เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับมดลูกค่ะคนที่ว่ามีลูกแล้วอาจจะหย่อนคล้อยถ้าทาน บี วัน ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะดูจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะแล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดีแล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายแล้วยังอยู่กับครูเทียมแล้วก็น้องภูผาวันเฉลิม
ถูกต้องครับ
อย่างที่เราบอกไปค่ะว่าเบรกนี้เราจะมาพูดถึงซิงเกิลตัวใหม่ล่าสุดค่ะพี่เต้ยค่ะ
ครับ
ครั้งหนึ่งของเราสองคนของภูผาวันเฉลิมที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มปล่อยมาแล้วก็ติดชาร์ตแล้วครูคะ
ครับ
แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่แค่การติดชาร์ต
ทำไมครับ
ประเด็นมันอยู่ที่บอกไปแล้วว่าเป็นการเปิดซิงครูครั้งแรก
มันยังไงครับครูครับใครเปิดซิงใคร
ยังไงภูผาเล่าสิไปเปิดซิงครูเขายังไง
ก็ก็เป็นผลงานเพลงที่คุณครูเป็นผู้แต่ง
อ๋อ
หลายๆคนจะรู้ว่าครูเทียมเนี่ยจะเน้นพวกการเต้นอย่างที่ครูบอกไป
แล้วครูล่ะ
แต่ว่า เออ
ทำไมถึงผันตัวเองมาแต่งให้กับน้อง
จริงๆแล้วจะบอกว่าการการที่รอคอยนะฮะการรอคอยของของนักร้องคนหนึ่งได้เพลงเพลงหนึ่งที่ดีๆที่ดีๆแล้วปลายปากกาจากครูที่ดังๆคือคือต้องต้องมองว่าถ้านักร้องดังเขาจะไม่ซีเรียสเรื่องเพลงคือนักร้องดังอยู่แล้วเพลงใครมาเขาก็ดัง
ร้องมาก็ดัง
แต่นักร้องที่กำลังจะเกิดเนี่ยจะต้องได้ครูเพลงที่ค่อนข้างคู่บุญ คู่บุญแล้วต้อง ต้องศักดิ์สิทธิ์ด้วยอ่าแล้วต้องต้องกระชากให้คนสนใจให้ได้นะฮะก็รอเพลงนะแล้วก็ไม่เอ่ยนามท่านน้องรอจากใคร
อยากรู้รอนานไหมครับนะตอนนั้น
สองปีอ่ะ
อยากจะให้อยากจะให้ช่าง
สองปี
อ๋อ
ภาพพี่นัทมองดูเลย
คือสั่งเพลงสองปีแล้วอะ
จริงเหรอ
เออ
ก็เขาก็รอเขาเขาก็ต้องอดทนด้วย
ค่ะ
อดทนอดกลั้นด้วยเราก็เอ๊ะรอมัน
โอ้โห
เออเออ
เราก็นึกว่าทำไมวะหนึ่งเราก็เขียนหนังสือเป็น
อืม
เราก็คิดเป็นเราฝันเป็นเราทุกอย่างเป็น
เออ
แต่ไม่เคยแต่งเพลง
หมด แต่ไม่เคยแต่งเพลงคือไม่อยากแย่งอาชีพใคร
อืม อ๋อ
เอออันนี้ดู
อ่า
ชัดเจน
แรงๆเนาะ
เออ
ชัดเจนมาก
ไม่แต่ผมอยากรู้อยากอยากรู้ว่าเอ่อระยะเวลาการรอจริงๆแล้วมันควรจะ
อ้าว
ค่ะ
รอเท่าไหร่ฮะ
จริงๆน่าจะไม่เกินสามเดือนนะเพลง
ส่วนมาก
ก็น่า
โอ้โ
ต้องเพลง
จะเสร็จทุกอย่าง
ห
ต้องหลุดมาอ่ะฮะเพราะนี้มันสองปี
แล้วอืมแต่นี่รอสองปี
สองปี
อืม
คือคือครูท่านที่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 เราขอเพลงไปเนี่ย
อดมาก
ค่ะ
โอ้โหท่านก็ยาวเหยียดเหมือนกันนะฮะ
คิวเยอะ
คิวเยอะมากกว่าจะมาถึงน้องเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเอาล่ะ หรือมันจะเป็น ทางเปิดให้เราได้ลงจรัสมือบ้าง
คือ สถานการณ์ต้องมีฮีโร่แล้วตอนนี้
เออเออ
อ่า
ต้องมีฮีโร่แล้ว
เออ
แต่ก็มาวันนั้น
เออ
ค่ะ
ไปไปไหนไปสงขลาเนาะ
ครับผม
สงขลาเราก็นั่งรถกลับมากันน้องคือไม่ได้นั่งเครื่องบินไปเล่นคอนเสิร์ตกัน
ค่ะ
ครับ
ก็ไหนนั้นก็นั่งนึกเอ๊ะมันจะต้องอะไรเนาะก็เขียนนึกก่อนว่าครั้งหนึ่งของเราสองคนดีกว่า
อืม เอาเลยดิอันนี้ย้อนไปสมัยไหนฮะย้อนไปสมัยไหนฮะ
คือชื่อมัน เอ่อ ก็สมัยตอนแรกๆกับใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีไหมมีไหมแรกๆใครสักคนหนึ่งเนี่ย
เออฮะ
เออ
มีมีห
เ
มีไหม
มดแหละทุกคนมันต้องมี
ออ
เออมันต้อง
หมดแหละ
เออ
มีชื่อมันโดนใจครั้งหนึ่งเราสองคนเนี่ย
เออ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันโดนใจแน่เรื่องชื่อก่อนนะ
อืม
เปิดชื่อมาในขนลุกแล้วคราวนี้ก็เรามาลงเนื้อ
อืม อืม
ก็หลายๆอย่างคือนิสัยของเราหนึ่งเราไม่ใช่คนเรียบร้อย
ค่ะ
โอ้เชื่อเชื่อ
เราไม่ใช่คนที่พูดจาแบบกว่าจะกลั่น
เพราะหวานอ่
อืม
มาเรา
า
ครับ
เป็นคนกระโปงโชงช้างพูดความจริงเกิดขึ้นมา
ครับ งั้น
ค่ะ
ฉะนั้นเพลงที่เราจะขึ้นมาเนี่ย
อาจารย์ครับ มันมันมันคืออะไรฮะกระโปรงโทงช้าง
กระโปรง
<laughs> คือเราเราเป็นคนพูดแล้วมันลง
ผงผางอ่า
คือมันลงใต้สะดือหมดอ่ะ
อ๋
เออเออเออ
เออคำพูดของเราใน
อ
เออ
เวลาเราจะพูดกับเพื่อนๆหรือความ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกความจริงใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ฮะ
อืม
คราวนี้เพลงครั้งหนึ่งเราสองคนเราต้องบอกว่าครั้งหนึ่งสองคนไม่ใช่แค่พากันไปกินขนมจีนพากันไปไหว้พระ
อ่า
เออ
คือมัน
มันต้อง
มันเกิดขึ้นในในห้องหรือว่าในที่ไหนฮะ
เออมันมันต้องเกิดขึ้นในอารมณ์เปลี่ยวๆของเขาอะนะฮะ
อ๋อเปรียวๆโอเค
นี่ส่วนตัวละส่วนตัวละ
คนรักกัน นะเพลงก็จะมาในแนวนั้นเราก็จะคิดถึงว่าแล้ววัยรุ่นต้องรับได้การแต่ง
เออ ค่ะเออ ค่ะ
อืมอืม
เพลงของครูเทียมจะแต่งเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่ไปสาบานกันที่ดอยสุ
ใต้ต้น
อ่า
เทพ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
เอออะไรอย่างนี้
คือมันเข้ากับสมัย
เออ ยุคสมัย
อ่า
อืม
เราก็เลยคิดมาว่า โหยหาครั้งหนึ่งที่ได้คุยกันฉะนั้นเนื้อ
อืม อืม
อืม
เพลงในนี้เนี่ยมันมันจะบอกตลอดเวลาว่า วันที่สัญญารักกันเนี่ย
ค่ะ
อืม
อืม
ก็วันที่ เราไปซื้อ iPhone ให้กับแฟนเรา
เอ
อ่า
คือ
อ
อ่า
คือถ้าฉันชอบคนนี้ฉันบอกว่าเออเรามาตกลงจะอยู่กินร่วมหัวลงท้ายรักกันนะแต่
อืม อ่า
เออ
ฉันจะให้ iPhone เธอเครื่องหนึ่ง
อ๋
เออ
ไอ้น้องคนนี้ก็
อ
เออไม่ได้อาจจะไม่ได้รักเราแต่ต้องการ iPhone หรือเปล่
อยากได้ไอ
นี่ไง
าเออ
โฟนอ๋อ
มันเลยเป็นที่มาที่ไปของวันที่สี่เดือนห้าตอนค่ำ
ใช่หลัง
อ่านี่ไง
อ่ะ
จากซื้อ iPhone แล้ว
กระท่อมเล็กๆ
เออ
เออ
มาฮะ
เออ
ฉัน
ไม่ไม่มี
ฉันฉันฉันคงไม่พาไปขนาดนั้น นะฮะก็ก็เลยบอกว่าการการที่สัญญารักเราก็สาบานต่อร้าน
ค่ะ
ไอโฟน เราจะรักกันนะ
เออ
แต่ว่าคืนวันที่สี่เดือนห้าเก้าค่ำเนี่ยมันสนุกมากอ่ะมันเข้าใจกันหมดนะ
ทุกอย่างมันลงตัวมันลงล็อก
กินส้มตำก็เออเผ็ดด้วยกันอะไรนะแล้วอยู่เธอหายไปอ่ะ
เออเออเออ
อะไรวะ
เออ
คือมันลงตัวหมดแล้วเธอหายไปได้ยังไง
และไอโฟนคืนไหมไอโฟนคืนไหมหายไป
ได้คืนไหม
มันคงไปด้วยกันนะ ใช่ไหมฮะเราก็เลย
ค่ะ
คว่ำควรหาว่าวันนั้นน่ะ
อืมมันเกิดอะไร
ครั้งหนึ่งเราสองคนน่ะเรา happy มากนะแต่อยู่เธอหายไป เด็กเราก็ต้องมาอดคนนะอยู่ใส่โนคนที่บอกฮักอายมันบอกรักหรือเปล่าไม่รู้แต่คืนนั้นโอน
แต่มันบอกแล้ววันนั้นน่ะ
คืนนั้นน่ะ
คืนนั้นน่ะมันบอกเรา
แล้วอยู่ไปไหนอ่ะ
มันได้เอาคนมันไปเลยอะไรอย่างงี้
คือหลาย ๆ คนจะเจอแบบนั้นอันนี้ก็คงได้เจอแหละ
ค่ะ
มีบ้างครับ
คืนแรกเป็นไง
คืนแรกโอ้โหจำไม่ได้แล้วครับนานแล้วครับ
ครั้งเดียวหายกันไปเลย
มันนานแล้วครับ มันนาน
แต่เนี่ยคงไม่รู้เรื่องนะอันนี้คือหินปูนเกาะแล้วล่ะ
อ่ะอยากรู้อยากรู้ว่าน้องครั้งแรกที่ครูเทียมให้เนื้อมาปุ๊บ
ครับ
เป็นไงบ้างโจทย์
ก็รู้สึกว่าต้องทำความเข้าใจแล้วก็เข้ากับเนื้อหาของเพลงเลย
กดดันไหมมีคนใกล้ตัวทำให้เองนะ
ตัวว่า
ฉันฉันใช่บอกฉันบอกคำหนึ่งว่า
เออ
วันที่สี่เดือนห้าเก้าค่ำอ่ะไม่ใช่ไปนั่งตกปลากันนะไม่ใช่นะเว้ยนึกออกไหมฮะแต่แต่คำของมันเนี่ย
มัน
วันที่สี่ถ้าวันที่สี่อย่างเดียวภาษาอีสานมันจะมันจะดูโหดร้ายบ้าง
ค่ะ
สี่ก็คือผสมพันธุ์นั่นเอง
อ๋อโอเค
แต่เราก็ไม่ไม่ไม่เน้นตรงนั้นคือเน้นวันที่สี่เดือนห้า
จ้ะ อ่ะ
ตอนค่ำเอา คือมันจะสวยงามกว่ากัน
ด้วยการเล่นค
นะฮะใช่การเล่นคำแต่ความรู้สึกเราก็วันนั้นแหละ
นั่นแหละ
แต่
รู้กัน
คือคือเราก็ยิงยิงโจทย์ตรงๆให้ให้เขาเข้าใจง่าย คือเพลงเพลงเหมือนมันสร้างหนังเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าคุณวกวนมาดูไม่รู้เรื่อง
อ่าใช่
คุณต้อง
ตึ้ง
ให้คนดูรู้เลยว่า ฉันเดินเรื่องแบบนี้นะ
อ่า
ฉันอย่างนี้นะ
ค่ะ
คือเพลงก็ต้องเล่าบอกในเรื่องความง่ายอันนั้นในความรู้สึกของเราเองนะผิด
ค่ะ
ผิดถูกไม่รู้แต่ก็แต่งมาแล้ว
อ่า
หนึ่งเพลงแล้วน้องก็พยายามถ่ายทอดออกมา
โอเคไหมโอเคไหม
โอเคไหมคือกลับบ้านก็ต้องอัดกันนิดนึง ไม่ใช่อยู่ใส่เนาะคนที่บอกไม่ใช่ มันต้องอยู่ใส่เนาะ
คืออ้อนๆนิดนึง
บอก
เอามาจากหัวใจเหมือนเหมือนเหมือนโหยหาเขา
ใช่
ครับ